เอาเลยครับผม ออฟ ออฟเล็กร้อยยี่แปดออฟใหญ่ห้าสิบเก้าโอเคเอ้ยพี่ไอทักมา ฮะ ให้สองร้อย คือพี่จะให้ผมเปิด คือเดี๋ยวนะพี่ไอพี่จะให้ผมเปิดให้ให้ให้พี่เหรอ อันนี้คือพี่ไอจะจะจะให้ผมเปิดให้เหรออ่าได้พี่มาเอามาเอามา เอามามามา ก่อนไป คอนเทนต์ก่อนไปนะครับสองร้อยห้าสิบลูกนะพี่โอเคได้เลย เปิดแบบนี้ผมดวงไม่ค่อยดีด้วยดิ เอาจริงๆเดี๋ยวผมลงคืนนี้เลยก็ได้นะคลิปพี่อ่ะ เนี่ยตอนไลฟ์สุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวผมตัดก็ได้นะผม ผมได้เลย เพราะผมว่า คือที่มันนานก็แค่ว่าผมแค่นั่งรอโหลดไอ้นี่เฉยๆนั่งรอโหลดคลิปมันขออีกสามตัวเดี๋ยว ขออีกสามตัวได้เดี๋ยว donate ให้ห้าพันห้าพันเลยเหรอโหพี่โอ้โห สามตัวคืออ๋อไอไอตัวไนตี้ใช่ไหมพี่ตัวไนตี้หรือหรือตัวอะไร เอาละ แล้วแล้วความความหนักมันอยู่ที่เราไง เดี๋ยวพี่ก็จะได้สามตัวนะครับ สามตัวนะครับ ฟาก เข้าเลยโอเคครับพี่ผมจะเข้านะ มีห้าร้อยให้กดสองร้อยห้าสิบได้พี่ โอเคผมจะเข้านะพี่ครับผมนับสามสองหนึ่งผมเข้าแล้ว <coughs> ขอลั่นๆเลยพี่โอ้โห ดวงมันคือปกติอะดวงกดเท็ดอันนี้ใส่อะก็ไม่ได้แล้วนะ กดนิสัยก็ไม่มีอยู่แล้วนะจริงๆวะ แค่กดนิสัยอะก็ไม่ได้แล้วนะจากใจเลยโอเค นัดพี่ไอครับผม นัดพี่ไอนะครับผมแล้วเรารีวิวไอดีเฮียหน่อยครับโอ้ย ไปดูพี่ซีรอได้ครับ พี่ซีรอได้ครับไม่เป็นไรช่องผมไม่ต้องอะไรครับ เดี๋ยวนะมันคืออันไหนนะพี่อันนี้เหรอ premium capsule นะ ไนตี้ใช่ไหมพี่ไนตี้ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมอีกสามตัว โอ้โหดู skill ทีกันนะโอเคพี่ยังไม่ได้ skill ทีสักอันแล้ววิธีการสามตัว สามตัวแล้วพี่ไอ้บอกว่าเปิดให้หน่อยน้องสองร้อยห้าสิบ ได้เลยครับอ่าผมกดแค่นี้ก่อนกันพรีเมียม ปั๊บ <coughs> ไปเขาดูหน่อยป่ะ มันเปิดได้ทีได้กี่ลูกเนี่ยโอ้ทีละสามด้วย เอ่อเดี๋ยวนึงนะผมคำนวณกัน ถ้าเปิดทีละสองใช้นานอยู่มา เปิดทีละสามไปก่อนแล้วกันพอประมาณเหลือประมาณสามร้อยผมจะเกิดทีละสองไป พรีเมียมครับผม กดไปครับ ปั๊บสามลูกแรกครับผมเปิดก่อนเลย โอ้โหไม่ผ่านลุงไอ้เหี้ยผ่านลุงแบบไอ้เหี้ยผ่านอีกแล้ว เอาวะอ่ะสามนี่คือเปิดประเดิมครับต่อไปเราจะเอาสอง อ่ะทีละห้าทีละห้าสามสามสองสามสองสองห้า โอ้โหเมื่อไหร่อีกนิดนึงไม่ได้หรอเพื่อน นิดนึงไม่ได้หรอ อ่ะไป สามครับผม อือหือ ดวงความเค็มมาแต่ไกลเลยว่ะพี่ไอ้ <laughs> ความเค็มมาแต่ไกลเลยว่ะผมว่ามันอยู่ที่มือคนละนะมือผมแม่งแย่มากเลย <laughs> ผมแย่มากเลยอ่ะ โอ้โหดูดิคือปกตินี่ไอ้ตรงข้างล่างนี่ก็ไหลไปแล้วนะไม่ไม่ไหลวะ เออไป สามเลย ทีละห้าเลยกันนะสามสองสามสองมันจะห้าห้าห้าไปเลยเลย เฮ้ย เฮ้ย ฟาก <laughs> ฟากแมน ทำไมมันไม่ไปวะแค่ติดหนึ่งอะแค่มิลเดียวไม่แกเออนี่ไม่ไม่ต้องหวังอะมิลเดียวไม่แกทำไมมันไม่ไปวะ พี่ก็กดแบบนี้แหละเดี๋ยวพี่กดสามสองสองสามสามสองสองสาม นี่กดทีละห้านะเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วว่ะลุงอันแรกมาแล้ว มาแล้วว่ะ หนวดดำว่ะ หนวดดำว่ะ หนวดดำมาอันแรกครับผมถือว่าดีนะผ่านมาประมาณยี่สิบอัน ได้ลุกมาหนึ่ง โอ้ my god มันไม่ไปต่อวะ พี่ไอมีกี่อันแล้วไม่ได้ skin เนี่ย เอาสองก่อนแล้วกันนะสองต่อแล้วค่อยสาม เคล็ดมันเป็นเคล็ดมันเป็นเคล็ดนะมันเป็นเคล็ด โอ้โห มันไปไปต่อวะ มันสี่ชั่วโมงห้าสิบเลยนะ โอเคสามเลยรอบนี้ my god โอ้โหลงติดกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิดมันลงตรงนี้นะ ลูกสองกันนะ ฟากอ่าสามต่อเลย แล้วก็สามสามสองสองนะครับเดี๋ยวก่อนนี้แล้วกันนะ เฮ้ย โอ้ยเลื่อนหน่อย ผมท้อว่ะ เท่าไหร่ครับเนี่ยห้าร้อยลูกให้ผมเปิดสองต้องสองร้อยสิบที่ผมจะสเปนกัน มาแล้วว่ะทุกคนมาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะสองลูก โอ้โหเหี้ยโดนเจอคู่ <laughs> พี่กันแล้วนะ หนวดขาว โอ้โหสาลุงสองอะอะไรวะ ฟ้ากิ่งเฮลบร แล้วก็สามมันจะกลายเป็นสี่โอเคอ่าเรากดประมาณนี้แล้วกันนะ โอ้ยแม่งเลยลุงอีกแล้วสองอันด้วย มันมีมันมีการันตีไหมครับ หรือว่าไม่มี คือเกลือๆอย่างนี้เลย คือผมมองว่ามันเกลือมากเลยนะ ผมมองว่ามันเกลือมากๆเลยนะอันเนี้ย โอ้โห ถ้ากูเติมเองนี่กูกูน่าไม่มีด้วย fuck ไปผ่านไปแล้วสี่สิบลูกนะครับ เฮ้ย ลุงวะ โอ้โห ไม่ลุงเว้ยแม่ง พี่หมดหกร้อยได้ตัวเดียว จริงเหรอ ฟ้าหกร้อยตัวเดียว โอ้โห แล้วพี่ แล้วพี่มาให้กับคนที่มือดีที่สุดในเกมก็คือ ดีที่สุดจากจากล่างอะ ไม่ได้ลุงด้วย มือที่ดีที่สุดในเกมคือจากล่างนะพี่นะ ฟ้าเฮลโบหกร้อยลูกได้ตัวเดียวเฮียเกลือมากนะ หลายๆคนก็คงแบบเขาเปิดตัวเดียวแล้วเขาก็พอแล้วอะสามสามสองสองสามสามสลับไปเรื่อยๆครับ นานแล้วนะไม่ได้ลุงเนี่ย <laughs> ได้ลุงไปทั้งหมดกี่อันนะสามปะแค่สามอันเองปะสามหรือสี่เอง เอฟ เค ฟาร์มฮีโร่ที่ไหนดีเอ่อฟาร์มฮีโร่ครับ Infinite ครับผม Infinite แล้วก็ไปเอา Void Back ครับ ใส่โค้ดอัปเดตผมอ่ารหัสผมใส่เลยครับ พี่พี่ไอก็น่าจะใส่แล้วเฮียกูมาเผาเผาเงินพี่เขาเนี่ยเฮียลุงแม่งไม่ออกเลยวะลุงได้มาสี่ห้าอันแล้วหายไปเลย เออเดี๋ยวไว้ผมแบบไปไปไปนั่งทำไปนั่งทำคลิปแล้วก็แบบนั่งนับดีกว่าผมเปิดได้ลุงกี่อันเองเฮียสองร้อยห้าสิบอัน Robux เท่าไหร่วะนะเอ้ยลุงอันแรกลุงลุงมาพี่เผาเองไปแล้วไงโอเคพี่ ขอตัวหน่อยได้ไหมอ๋อก็คือถ้าอยากได้ตัวคือต้องได้ลุงต่อด้วย ลุงในลุงฟาก <coughs> จริงๆผมอยากกด skip นะแต่ว่าเอาดีวะโอ้ยมันมันไม่ตื่นเต้นอะถ้าไม่กด skip อะเนาะแล้วผมเปิดแค่สองร้อยห้าสิบด้วยเปิดยาวๆเลยคลิปยาวๆครับในน่าจะเป็นคลิปคลิปแรกในช่องเลยถ้าสีม่วงเป็น skin เราพี่ได้มีใช่ถ้าสีม่วงเป็น skin โอ้โหฟอร์พี่จะรู้ได้ไงว่าอยู่โจรสลัดหรือมารีนไปตรวจตรงลุงข้างๆที่ที่นั่งข้างๆได้ครับมันจะอยู่ข้างๆเอ่อข้างๆแบบแบบมันจะมีลุงที่มีกรอบฟ้าอยู่ครับผมโอเคผ่านไปน่าจะเจ็ดสิบลูกแล้วได้ลุงมาเยอะอยู่แต่ไม่ได้ตัวเลยนะครับลงอินหรือ story ได้พี่ไหนเยอะครับลง story ได้เยอะกว่าครับใส่วาซิลงมาเปิดให้พี่ไอครับเป็นคอนเทนต์ให้พี่ไอตอนสุดท้ายครับก่อนไปครับผม เสียไอของเรา โอ้โหแล้วมันเลยลุงโอ้โหเลยอีกนิดนึงก็ได้ลุงแล้วอะไรวะเนี่ย คอกูแตกตอนนี้แหละ อันนี้คือกดสามได้เลยสามสามสิบลูกเลยแล้วกันนะรวดเดียวเลยนะผมกด skip เลยแล้วกันนะสามสิบลูก ปั๊บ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  ปั๊บ ปั๊บปั๊บไม่ได้ด้วยโอ้โหกด skip แล้วมันเหมือนแบบมันมันมันไม่ได้ลุ้นเหมือนกันนะ โอ้โหเหี้ยโคตรเกลือเลยพอกด skip อ่ะ โอ้โหโคตรเกลือ ทำไมปรากฏ skip แล้วเกลือวะ วู้ What the fuck เอาเราไม่กด skip นะ โอ้เกลือเหมือนเดิมไม่เป็นไร <laughs> เกลือเหมือนเดิม ทำไมเดี๋ยวนะทำไมพอผมกด skip ประมาณสามสี่อันติดทำไมมันไอ้นี่วะ เนี่ยมันเกลือมากเลยอะอะไรวะ นี่ดวงกูไม่ดีหรืออะไรเนี่ย ไอดีเสียไอเราตาสิบเจ็ดตัวใช่ไหมใช่ครับใช่ครับคนเสียไอนะครับเสียไอไอไอดีสิบเจ็ดตัวเลยครับผม ยี่สิบสี่แล้วครับยี่สิบสี่แล้วด้วย เฮีย อันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ยกด skip แล้วมันเกลือเกลือกว่าปะเนี่ย เฮียผมว่าใช่ว่ะผมว่ากด skip แล้วมันเกลือกว่าเว้ย Fuck man หามาร้อยลูกได้ลุงมาเยอะอยู่ได้ลุงมาประมาณนึงแต่ไม่ได้ตัวเลย โอเค กดไปเรื่อยๆเลยแล้วกันทีละสามโอ้ยกดหนึ่งเองกำแล้ว โอเคหนึ่งไม่ได้อะไร อันหนึ่งอีกทีแล้วกันเดี๋ยวก็เผลอกดไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลขมันไม่สวย คลิปนานแน่นอนครับ โอ้ยโอ้ เขียนลูกสาวมาติดกัน ว้า อ่ะกดสามแล้วก็สองสองแล้วก็สามสามสองสองไปเรื่อยๆเฮ้ยหยุด fuck man ผมว่ากดแม่งเกลือกว่าเว้ยกด skip อะแม่งแม่งเกลือกว่าเยอะเลยเว้ย เฮียหน่อยผมหน่อยแทนพี่เลยวะ เฮียหกร้อยลูกได้ตัวเดียวอะ แต่พี่คิดสภาพสองร้อยห้าสิบลูกพี่ หนึ่งหนึ่งส่วนสามของพี่ โอ้โห เลี้ยงสามอันมันไม่ได้จริงๆอ๋อ ฟ้า เดี๋ยวนะเปิดสามโอเคเปิดมาสามแล้วก็สองสอง ยี่สิบสี่แล้วใช่ไหม ยี่สิบสี่แล้วนะพี่โอ้โหแม่งโคตรเกลือเลยอะ เฮียผมแบบ โอ้ my god โคตรเกลือ เรื่องนะผมลืมเอาเดียวพี่ออกวันนึง โคตรเกลือ แม่งเกลือแบบ เฮียเค็มปัดอะ <laughs> กูเป็นบ้ากูเป็นบ้าไปแล้ว ชิไม่เกลือมากเลยพี่ ผมว่าผมไม่ดวงไม่ดีเลยว่ะ โอ้โหลุงแค่นี้ยังไม่ได้ด้วย ไปไปนะไปหนึ่งเลยไปหนึ่งเลยไปหนึ่งเลย เดี๋ยวนะ ไม่ได้ด้วยแม่งเลยอีก ชินแล้วปกติมากจริงเหรอพี่ไอ้ที่มันเกลือมากเลยนะขออนุญาตหยาบนะครับแต่แบบแม่งเกลือมากอะ แม่งแบบแม่งเกลือแบบทุเรศอะ ยังไม่เกลือแบบทุเรศมากอะ หมด หมด reroll กี่พันนะเฮียไม่รู้เหมือนกันครับ หมดได้ skin ซ้ำอีกแล้ว ทุเรศมากอะตักใจเลยอะแม่งทุเรศแบบทุเรศสัตว์อะ สองหมื่น สองหมื่นเคเลยเหรอ ผมไม่ได้เลยวะ ผมไปเร็วๆแล้วกันนะ ไอ้เหี้ยผมเริ่มแบบสงสารตัวเองอะผมไม่ได้สงสารผมสงสารทั้งพี่และผมตัวผมเองด้วยพวกกูดวงซวยเลยขนาดนั้นวะ คือ skin ลุงมันเยอะนะแบบติดลุงอะเยอะนะแต่แบบ ผมซวยมากเลยกดทีละสิบแพ็คอะ ไอดีดีพี่ reroll เท่าไหร่ตอนนี้คุณเป็นหัวแถวแล้ว เอ่อไอดีไอดีพีไอครับไอดีพีไอเอ่อ ผมว่าเยอะอยู่นะแต่เดี๋ยวผมขอเปิดนี้ให้ครบก่อนแล้วกันนะครับ มันเกลือจังวะ ผมเปิดเองผมยังรู้สึกแบบ <laughs> รู้สึกเสียดายตังค์ไม่มันยากแต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับดวงอะ ให้ลิกกดก็ไม่พอจริงเหรอให้ให้ให้ไปลิกกดก็ไม่พอเนี่ย เชี่ย fuck เนี่ยพอกด skip อะมันไม่มีลุ้นเลยเว้ยอยู่ดีมันไปแบบฟึ่มโอเคเราให้คุณแล้วเรียบร้อยแบบ มีซีกดให้แล้วออกจริงเหรออ๋อคือหนึ่งตัวก็คือพี่ซีกดออก งั้นคราวหลังพี่ต้องรู้นะว่าใครมือดีแล้วนะผมผมจะคืนหนึ่งใน list ที่มือไม่ดีนะพี่ <laughs> เป็นผมสักยี่สิบ เฮ้ย โอ้อีกหนึ่งนั่นวะโอ้ยมีกันสองอันแล้วไม่ได้โอ้ โอ้ได้ซ้ำอีกแล้วทำไมมันไม่ไปขวาอีกนิดนึงวะ ใจเย็นนะครับ reroll มันฟาร์มได้นะครับฟาร์ม infinite ได้เลยนะ ฟาร์ม challenge ก็ได้นะครับ infinite รี reroll อะ เอ้ยแต่เออแต่ชา challenge ก็ดีกว่าครับถ้าอยากฟาร์ม เชี่ยมันแบบผมผมกัดฟันแล้วอะเนี่ยเลยอีกแล้วแม่งเอ้ย เท่าไหร่เนี่ยพี่มีห้าร้อยตอนแรกพี่ให้ผมมาห้าร้อย กดเอ่อ โอเคช่างมันแล้วกัน ได้ผมกดเหลือสองร้อยห้าสิบใช่ไหม ครึ่งหนึ่งพอดี ไม่ได้ด้วย แม่งเกลือมากอ่ะ ไอ้เหี้ยผมว่ารีโหลมันเค็มปัดแล้วนะผมว่าไอ้เหี้ยนี่เกลือแบบ ที่เกลือแบบ เออ อือ ไม่งง ผมไม่เลยอ่ะแม่งเกลือแบบเกลือมากอะ ขอล้างดวงเหรอโอ้โหขอล้างดวงเลยเหรอเออ เฮ้ยโอ้โหเนี่ยเป็นอย่างเลยเนี่ย คือพี่ให้ผมล้างดวงถูกป่ะแล้วเดี๋ยวพี่ไปกดออกอีกสามตัวใช่ป่ะ ถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมจะได้สบายใจไง โอเคนะพี่นะพี่ล้างดวงที่ผมแล้วกันนะ ดวงซวยๆมาที่ผมแล้วกันนะ แล้วพี่ไปอยู่ดีๆกดออกคือกดออกคือไม่ต้องหวังดีโลแล้ว <laughs> ไปเราจะไปสามสามสิบเลยนะครับรัวๆมาสามอันเลยเร็วๆครับผม เดี๋ยวจะไม่กด skip นะ เฮ้ยได้วะได้ปะ ไอ้เหี้ยที่ตอนแบบไอ้นี่เลยนะมึงชอบเหลือเกินนะไอ้เกมเนี้ยเอ้าเดี๋ยวผมกดหนึ่ง ลองกดทีละหนึ่งบ้าง เปลี่ยนฟีกดทีละหนึ่งบ้างออกจากบ้านรถไม่ขับแล้ว <laughs> เอาจริงเลยเหรอพี่ไม่ไม่ขับเลยนะ เออเลยไปเถอะรู้แล้วว่าเลยอ่ะถ้าไอ้นี่มาอันที่สองอ่ะเลยแน่นอน รับประกันเลยว่าเลยนะครับ อืมเลยแน่นอนดูเมื่อกี้ก็ดู เอ่อ ฟาก แม่งเข็มปัดเลยอ่ะ ดูดิทีเนี้ยแม่งเลยเห็นปะแม่งเหลี่ยมๆแม่งโกงนะพี่นี่แม่งโกงนะ พี่พี่ฟ้องแบบมันได้นะแม่งโกงนะแม่งโกงมากนะครับ โอ้ดูดิสามแถวเลยมันมามันมาหลอกให้เราตายใจนะแต่สามอันนะ ดูดิดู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 มันโกงเราพี่ดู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  โคตรแบบ เนี่ยออสตาแปลกๆของจริงนะ มันมีฟีดอยู่ YouTube พี่จริงเหรอ อ๋อ เกลือจัดอะ เกลือจัดจัด ผมเกลือแบบเกลือจัดเกลือจัดจัดเลยอะแบบเกลือมากเลยอะเกลือแบบสุดๆไปเลยอะ What the fuck bro เฮ้ยมันเกลือมากอะมันเกลือแบบ เปิดมาสองร้อยแล้วอะ เขาเขาอยากให้ ไม่ต้องครับไม่เป็นไรโอเค เอส พี ดี เหรอไม่เอาไม่เอาเราไปพูดดูคนที่สาวนะเออนั้นเขาไปเขาไปตำนานต่อไปโอเค ห้าสิบสุดท้าย <laughs> กูท้อเลยวะเฮีย น้ำตากูจะไหลเรื่องนะถ้าเปิดทีละสามต้องเปิดอะไร สามสิบสอง สามสิบสองสิบหก สามสิบหก สามคูณสิบสองได้สามสิบหก สามเก้าสี่สอง สี่ห้าสิบแปดป่ะเปิดสอง แล้วเดี๋ยวให้เหลือสองร้อยห้าสิบ ด่านไหนได้ อี พี เยอะครับด่านล่าสุดเลยครับด่านล่าสุดเลยครับเล่นด่านล่าสุดได้เลยนะ four ไป สี่สิบแปด กดเลยแล้วกัน ไม่แคร์แล้ว แม่งเกลือแบบล้างดวงผมสุดๆอะตอนเนี้ย โอ้แม่งเกลือจังวะ หรือว่าต้องกลับไป step เดิมอะสามสามสองสองเหรอ เอ่อ เอาสามอันนี้ให้เหลือแปดสิบกันแล้วกัน ต้องเป็นสามสามสองสองใช่ไหม โอ้ใช่ โหพี่ พี่หกร้อยได้หนึ่งตัวอันนี้ห้าร้อยพี่จะได้กี่ตัววะเนี่ยเอากดหนึ่งทำไมเนี่ยเออกดหนึ่งอะล้างล้างดวงล้างดวงหน่อย กดที่หนึ่งกดที่หนึ่งแล้วกดสองแล้วกดสอง แปะ <laughs> เยี่ยผมจะร้องไห้แล้ววะ ลูกสาวเออได้พี่ได้ไป กดผมกด skip ได้เลยนะ เริ่มแบบไม่ไหวแล้วเนี่ยเริ่มแบบ เริ่มโหร้อนแทนพี่แล้วเนี่ย มันเงินพี่ไงผมเลยแบบหนักใจอยู่แต่ก็เออ เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยลุง ลุงเลยประมาณร้อยห้าสิบลูก ฟากเราไม่ได้อีกแล้ว ยี่สิบสี่ครับ เหลือยี่สิบเอ็ดแล้ว ดูดิดูมันโกงพี่ดิดูดิดูดิดูมันโกงพี่ดูมันโกงพี่ดิ เหี้ยแม่งแบบผม เจ็บปวดอ่ะ <laughs> ที่กูเติมเองกูน่าจะเจ็บปวดเองอะผมว่าตอนเนี้ย โอ้โหเหี้ยขาวล้วน มีเขียวด้วย โอ้โหมันเลยดีเลยแบบน่าเกลียดมาก อยากมีโอกาสได้แบบสามสามลุงเลยได้ไหมสามแบบ อีกห้าครั้งครับอันนี้ครั้งที่หนึ่งครับผมจะเหลือสองร้อยห้าสิบแล้ว เกลือแบบ ฟาก อันที่สองครับ ตอนแรกคิดว่าลุงมันออกง่ายอยู่อีกสามครั้งสุดท้ายครับหนึ่งครับ โฟ้าหมด หมดคำพูดเลยว่ะ แค่เปิดได้ก็ยี่สิบนาทีแล้วอะเขาเพราะเพราะผมเล่นนู่นนี่นั่นด้วย ดูมันเลย ดูขึ้นขึ้นข้างบนไหม ให้ข้างบนมันเลยไหมเมื่อกี้ ไอ อ่ะสุดท้ายครับ พอละ แม่งเอ้ยกู <laughs> ไปลุงด้วย พี่ดู อ่า นั่นเลยนะ พี่มี skin อะไรอะ ออกกัน <laughs> สองร้อย ไอ้เหี้ยสองร้อยกับสองร้อยห้าสิบอ่ะ ยัดเค ยัดแม่ ขออนุญาตยาวนะแต่แม่แบบยัดแม่สองร้อยห้าสิบอ๋อ ได้ดีเมื่อไหร่ดีมาอันหนึ่งเหรอ ไตยังอยู่ไหมถ้าแม่งแรกได้นะกูมีกระสุนเป็นพันอ่ะจริงพี่ เดี๋ยวนะถ้าเรานับแคปซูลใช่ป่ะหนึ่งอันใช่ไหม สองร้อยเจ็ดสิบหกอ่ะเดี๋ยวผมเอา calculator มาง่ายๆเลย เดี๋ยวเราเปิด calculator ให้เลย เดี๋ยวนะสองร้อยเจ็ดสิบหกนะ สองเจ็ดหกนะ บวกสองห้าสอง ปึ๊บ skin มันมี skin เขียวป่ะใช่ skin เขียวด้วยบวกยี่สิบแปดบวกสี่สอง นี่พี่เปิดมาห้าร้อยเก้าสิบแปดนะ บวกกับไอ้นี่ด้วยพวกนี้ อ่าบวกหกบวกห้าบวกสี่ เฮ้ยเบจิต้าสโตนนั่นก็ skin ป่ะนะอ่ะบวกหนึ่งบวกหนึ่งด้วยอ่ะ อ่ะทั้งหมดหกร้อยหกร้อยสิบห้าครบ ครบครับเงินหาง่ายกระชายกดยาก <laughs> เออเชี่ยโอ้แบบเย็ดเป้ ฟ้าหกร้อยลูกกี่บาทวะน่ะขอพี่ผมขออนุญาตนิดนึงนะ <coughs> พี่กดอันนี้ใช่ไหม สิบ สิบสองครั้ง สิบสองครั้งเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งหกเก้าเก้าคูณสิบสอง <laughs> สองหมื่นเค ยี่สิบเค อ่ะดูตัวกันไปครับผม All Star ครับตามที่เราเห็นกันนะครับตามที่พี่เอ่อพี่ซีรอสทำไว้ให้เรานะครับ พี่กด rate สิบเจ็ดอ่ะวันนี้หรอ งั้นได้ rate สิบเจ็ดก็โอเคอยู่มั้ง โอเคขอโคดได้ทำครบแล้วหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูตัว All Star กันเลยครับเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวนะมันกดอ๋อนี่กดนี้กดนี้ ลืมลืม โอเคครับเรามาดู All Star ดีกว่าครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าครับสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบสี่ครับ เราบอกอัปเดตได้ทุก season แต่ของเรา แต่ มีแต่กดชิปขาใช่ไหมใช่ครับใช่ใช่โอ้โหโอ้แล้วเดี๋ยวนะพี่ทำพิธียูพี่ออสตาด้วยเหรอเชี่ยโอ้หลีฟ้าเออพี่สุดเกินอ่ะเอาแต่พี่ยังไม่ได้อีโวใช่ปะ โอเคยังไม่ได้อีโวอันนี้ทำทำทำตามนี้นะครับทุกคน ไอ ดี ที่เป็นหัวแถวของ All Star Roblox นะครับ ไอ ดี พี่ไอสกิ ไอสกิไออะไรก็ว่าแต่เป็นเสียไปแล้วนะครับผมเขาวุ่นคนนี้คือ สุดยอดครับผม <coughs> พี่ผมรู้สึกเค็มขึ้นคอเลยอะไรเงี้ย <laughs> ไอที่กดเปิดเข้าสู่ <laughs> งั้นก็เดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ ไปด้วยกับการที่ พี ไอ ดี พี ไอ เป็นอะไรครับขโมยได้ไหมเฮ้ยพี่อย่าขโมยนะ พี ไอ ก็ตามตัวนะครับอย่านะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมปิดอย่างนี้แล้วกัน ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยครับผมไอจีเลยพี่ไอไปไปไปคือขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มานั่งดูไลฟ์นะครับผมแล้วก็ ขอบคุณที่มาพูดคุยแล้วก็มาแบบทำอะไรก็แล้วแต่เล่นด้วยกันนะครับรวมถึงพี่ไอด้วยนะครับ ขอบคุณที่อ่ามาให้ล้างดวงเกลือของผมใส่พี่นะครับ เฮ้ยกูแบบผมล่องลอยเลยอะพี่ พี่ผมล่องลอยเลยนะเว้ยผมแบบ ผมล่องลอยอ่ะผมล่องลอยจริงๆนะเว้ย นั่นแหละครับก็ตามนั้นครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผมขอบคุณมากมากเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันวันศุกร์หน้าครับวันเจอกันวันศุกร์หน้านะครับไม่รู้ว่ามันเกมอะไรต่อก็ตามนั้นนะครับ ใช่ครับผมครับวันเจอกันครับผมก็ฝันดีล่วงหน้าทุกคนครับพักผ่อนกันด้วยนะครับแล้วก็หาอะไรอร่อยๆกินด้วยนะครับแล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆนะครับโชคดีครับร่ำรวยทุกคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม ขอบคุณครับเย้